วันนี้ สิบสอง พฤษภาคม หกสิบแปด นายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าพื้นที่เกิดเหตุประสานความช่วยเหลือเหตุเพลิงไหม้ไม่โกดังเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวและตู้ครัวแบรนด์คิงคิทเช่นของบริษัทสยามเฮาส์แอนด์โฮมจำกัดภายในซอยฉลองกรุง ห้าสิบห้า ถนนฉลองกรุงแขวงลำปลาทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครซึ่งเพลิงไม่มาเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคมโดยเจ้าหน้าที่ระดมกำลังเพื่อดับเพลิงที่ยังปะทุอยู่ภายในซากอาคาร นายเอกนัฏเปิดเผยว่าได้ติดตามสถานการณ์และทราบว่าภายในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นโกดังขององค์โรงงานมีเม็ดพลาสติกจำนวนมากถึง สามร้อย ตันและถูกเผาไหม้จนเกิดเป็นควันพิษส่งผลกระทบกับประชาชนและชุมชนโดยรอบจึงได้สั่งการให้กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรอ ประสานบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนขอรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่และโฟมดับเพลิงงอ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรมาร่วมปฏิบัติการระงับเหตุพร้อมสั่งการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กอนนำรถโมบายปฏิบัติการเคลื่อนที่ตรวจวัดคุณภาพอากาศจำนวนสองคันมายังบริเวณที่เกิดเหตุเพื่อตรวจวัดค่ามลพิษทางอากาศนอกจากนี้ยังได้ให้กรอเก็บตัวอย่างน้ำในคลองและแหล่งน้ำใกล้โรงงานว่ามีการปนเปื้อนค่าโลหะหนักหรือสารพิษหรือไม่ด้วย นายเอกนัฏกล่าวต่อว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่าโกดังที่เกิดเพลิงไม่จดทะเบียนขออนุญาตก่อสร้างดัดแปลงอาคารและประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพกับทางกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานคร โดยนิติบุคคลคนละแห่งกับบริษัทที่อยู่บริเวณใกล้โรงงานซึ่งได้มีโอกาสได้พูดคุยกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่าเมื่อสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วจะประสานกับกรุงเทพมหานครและกระทรวงอุตสาหกรรมจะทำงานร่วมกันเพื่อตรวจสอบโดยละเอียดถึงสาเหตุเพลิงไม่รวมทั้งประเด็นผู้ประกอบการได้ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดหรือไม่ ตอนนี้ให้ระงับเหตุบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยเร็วซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานในสังกัดจะช่วยสนับสนุนปฏิบัติการดับเพลิงเฝ้าตรวจสอบระดับมลพิษในอากาศและแหล่งน้ำเพื่อรายงานผลให้กรุงเทพมหานครและประชาชนได้ทราบโดยตลอดพร้อมประสานกับทางกรุงเทพมหานครเพื่อสืบหาสาเหตุเข้าตรวจสอบการขออนุญาตประกอบกิจการหรือดัดแปลงอาคารว่าถูกต้องหรือไม่ตลอดจนมาตรการความปลอดภัยและมลพิษ